มาแกะกันต่อนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับ ว่าอีกสองห่อนี้นะครับ จะมีอะไรอยู่ในสองห่อนี้ด้วยกันนะครับ แกะไปแล้วนะครับ ทั้งหมด ห้าห่อนะครับ ห้าห่อก็เหลืออีกหนึ่งห่อสองห่อสามห่อสี่ห่อห้าห่อนะครับ ห่อนี้ถือว่าแกะแล้วนะครับ เป็นเหรียญสตางค์นะครับ เรามาแกะกันต่อว่าในห่อนี้มีอะไรนะครับ โอเค ก็ ก็เป็นเหรียญสตางค์เหมือนกันนะครับ เหรียญสตางค์ช่วงนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ อ่าอีกห่อหนึ่ง ห่อนี้น่าจะเด็ดนะครับ ห่อนี้น่าจะเด็ด น่าจะรวมๆนะครับ ที่ผ่านมานะครับ สตังค์นะครับ สตังค์นะครับ สตังค์แล้วก็เหรียญบาทกาญจนานะครับ ห่อนี้น่าจะเด็ดนะครับเพื่อนๆ นี่ก็สตังค์เหมือนกันนะครับ มาลุ้นกันห่อสุดท้ายนะครับ ว่าจะมีของ พิเศษพิเศษมาไหมนะครับ โอ้ยแข็งมากครับ คือคนห่อนี่มืออาชีพนะครับ เพื่อนๆจากจังหวัดชัยภูมินี่คือแบบห่อมาแบบมืออาชีพมากเลยนะครับ โอ้ยแข็งมากครับ แข็งมาก ใช่ครับ เหรียญรวมจริงๆด้วยครับ เหรียญรวมครับ อันนี้มีลุ้นให้ดูนะครับ โอเค ครับ มีเหรียญให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ นี่เลยครับ เยี่ยม ตัดให้ขาดเลยนะครับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะครับ ว่ายังมีเหรียญตกค้างอยู่ไหมนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ โอเค นอกจากเหรียญสตังค์ทั่วๆไปที่เพื่อนๆส่งมาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าในกองนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ลองมาแยกกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจยังไงก็ทักกันมาได้เลยนะครับ สงสัยเหรียญไหนอยากรู้ว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับเพื่อน นี่ก็คือโชว์ ในสิ่งที่เพื่อนๆไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ เหรียญจิ๋วๆนี่เหรียญอะไรนะครับ เหรียญจิ๋วๆนี่เหรียญ